อะไรครึ่งครึ่งสักอย่าง หมายความว่าอะไรวะครึ่งครึ่งแบบนี้หรือเปล่า หรือจะแบบนี้ แบบนี้ใช่ไหม
ไม่น่าเกี่ยวกับลูกครึ่งนะพี่
วันนี้ก็ครึ่งเดือนซะด้วย
อ๋อ
อ๋อ ครึ่งเดือนครึ่งราคา Shopee Mid Month Sale ทุกวันที่ 15 ลดสูงสุด 50%แถมส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำเพราะเท่าไหร่ก็ไม่สะเทือนเพราะครึ่งเดือนเข้าถูกจริง
ตัวรายการ
ใช้ซื้อของนี่เอง
ขึ้นมาเราดู
พบเกมตอบคำถามสุดกวน
กับบทลงโทษสุดท้า
ใน Shopee Mid Month Game Show
15 ขวานหลาน
มาร่วมเชชิงรางวัล รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท
พร้อมความสนุกและโชว์สุดพิเศษ
15 ตุลาคมนี้6โมง45นาที
แล้วเจอกันนะคะ
พี่ไก่ที่สั่งไว้อะ
เฮ้ย
ฟรีได้ปะ
มีแต่สากอะที่ฟรี ของฟรีไม่มีในโลก
มีที่ Shopee ช่วยเปย์แค่โหลดแอปก็รับโบนัสสูงสุด 500 บาทได้ง่ายๆ ลูกค้าใหม่เพียงโหลดแอปแล้วลงทะเบียนเข้าร่วมแคมเปญถึง 31 ธันวาคมนี้
แอดมินกันใหญ่
วันนี้แจงมันท้าให้ทำอะไรครึ่งครึ่งๆสักอย่าง หมายความว่าอะไรวะครึ่งครึ่งแบบนี้หรือเปล่า หรือจะแบบนี้ แบบนี้ใช่ไหม
ไม่น่าเกี่ยวกับลูกครึ่งนะพี่
จริงเหรอฮะ
พี่เบิ้ม
วันนี้ก็ครึ่งเดือนซะด้วย อ๋อ ครึ่งเดือนครึ่งราคา Shopee Mid Month Sale ทุกวันที่ 15 ลดสูงสุด 50%แถมส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำเพราะเท่าไหร่ก็ไม่สะเทือนเพราะครึ่งเดือนเข้าถูกจริง มันใช้ซื้อของนี่เอง
พบเกมตอบคำถามสุดกวน
กับบทลงโทษสุดท้า
ใน Shopee Mid Month Game Show
15 ขวานหลาน
มาร่วมเชชิงรางวัล
รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท
พร้อมความสนุกและโชว์สุดพิเศษ
15 ตุลาคมนี้6โมง45นาที
แล้วเจอกันนะคะ
ได้ยิน
พี่ไก่ที่สั่งไว้อะ
ฟรีได้ปะ มีแต่สากอะที่ฟรี ของฟรีไม่มีในโลก
มีที่ Shopee ช่วยเปย์แค่โหลดแอปก็รับโบนัสสูงสุด 500 บาทได้ง่ายๆ ลูกค้าใหม่เพียงโหลดแอปแล้วลงทะเบียนเข้าร่วมแคมเปญถึง 31 ธันวาคมนี้
วันนี้แจงมันท้าให้ทำอะไรครึ่งครึ่งๆสักอย่าง หมายความว่าอะไรวะครึ่งครึ่งแบบนี้หรือเปล่า หรือจะแบบนี้ แบบนี้ใช่ไหม
ไม่น่าเกี่ยวกับลูกครึ่งนะพี่
วันนี้ก็ครึ่งเดือนซะด้วย อ๋อ ครึ่งเดือนครึ่งราคา Shopee Mid Month Sale ทุกวันที่ 15 ลดสูงสุด 50%แถมส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำเพราะเท่าไหร่ก็ไม่สะเทือนเพราะครึ่งเดือนเข้าถูกจริง
1คิวครับ
ใช้ซื้อของนี่เอง
พบเกมตอบคำถามสุดกวน
กับบทลงโทษสุดท้า
ใน Shopee Mid Month Game Show
15
เดี๋ยวก่อนตอนนี้หน้าจอผมยังไม่ได้ขึ้น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Shopee X Beaver Brush นะครับ
เอ้ยคราวนี้มันได้เว้ยคราวนี้มันได้
ขอยืดตัวหน่อยนะ
เอ้ยยอมไปก่อน
ถือว่าเป็นครั้งแรกใน Shopee Live ทุกครั้งที่ไลฟ์ที่เป็นชื่อผมขึ้นก่อน ภาคภูมิใจเหลือเกิน
โอ้ยวันนี้เป็นไงบ้างคุณบีเวอร์
ก็วันนี้จริงๆเรามีเรียกว่าเป็นกิจกรรมเยอะมาก เยอะจริงๆ วันนี้ถือว่าเป็นวันนี้เป็นวันที่มีกิจกรรมเยอะมากๆเยอะที่สุดตั้งแต่ไลฟ์มา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะขอ พูดถึงโปรโมชั่นของ Shopee เนิ่นๆก่อนกันนะครับผม
ใช่ครับผม
ก่อนอื่นนะครับขอฝากแคมเปญนะครับ Shopee 10.15 Shopee Mid Month Sale นะครับผมครึ่งเดือนครึ่งราคานะครับเตรียมร่วมสนุกกันในวันที่ 15 ที่ถึงนี้ก็คืออีก 2 วัน
2 วัน2 วัน
ครับผมภายในแคมเปญที่จะประกอบไปด้วยนะครับอะไรครับคุณบัตรครับ
ประกอบไปด้วยแจกโค้ดลด 50% ในแอป Shopee นะครับผมแล้วก็จัดดีลเด็ดราคาเพียง 1 บาทเท่านั้นแถมโค้ดส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำให้อีกด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับแคมเปญดีๆอย่างนี้นะครับมีทุกๆวันที่ 15 นะครับผมเป็น
ครับผมกับ Shopee
Mid Month Sale
Yeah ซึ่งอีกหนึ่งแคมเปญที่จะทุกคนจะพลาดไม่ได้นะครับผมกับแคมเปญ Shopee Live X Mid Month Sale ล้านแตกแจก coin นะครับผมก็คือเตรียมรับ
เฮ้ย
coin ได้ดีเมื่อคนกดหัวใจครบ 1 ล้านนะครับผม
อ่า
ซึ่งคือเมื่อวานนะครับผมคือมันจะเป็นของบูมบิ๊กบูมใช่ไหม
อืม
แล้วคือบิ๊กบูมมาขิงว่าพี่ผมได้ตั้ง20 ล้านวิวนะ
ใช่เหรอเฮ้ย โอ้เรายอมได้เลยไหมเนี่ย
ผมมั่นใจว่าด้อมของพวกผมเนี่ยต้อง
เออ
แข็งแกร่งหมายถึงนิ้วต้องแข็งแกร่งนะ
ต้องแข็งแกร่ง ต้องแบบ
ครับผม
กดให้ตัวเองก่อน
ซึ่งมันจะมีกติกานะครับผมก็คือเมื่อครบ1ล้านหัวใจนะครับแอดมินจะปล่อย coin 0.3 นะครับก็คือกด1ครั้งก็ได้ 0.3 coin นะครับผม
อ่า ก็คือเอาไปใช้ในแอป Shopee กัน
ในรอบที่1 ซึ่งมันจะเป็นการแข่งขันกับเราสองคนด้วยก็คือ
อืม
ให้เราเนี่ยอ้อนหัวใจจากคนดูนะครับผมแล้ว ให้คนดูโหวตว่าใครอ้อนได้ถึงใจกว่ากันนะครับผมผู้ชนะได้รับการ์ดนางฟ้านะครับ
เฮ้ย
ผมขอติดตามการ์ดนางฟ้าก็คือใบนี้
เออการนางฟ้าเอาไว้ทำอะไรวะ
ใช่แล้ว อันนี้เป็นการ์ดนางฟ้าเอาไว้สำหรับว่าเพื่อไม่ให้โดนลงโทษ ในไลฟ์ได้หนึ่งครั้งก็คือสมมติว่าถ้าแข่งเกมแล้ว
อ๋อ อ่ะฮะ
แบบว่าสมมติผมแพ้อย่างเงี้ยผมก็ใช้การ์ดนางฟ้าก็คือผมก็จะโดนลงโทษ
อืม เฮ้ยนี่มันของดี
ใช่แล้ว
อ่ะ
อารมณ์เหมือนตอนเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย
บาโลไอ้ไม่ใช่บาโลเลย
อะไรก็ได้ที่มันมีชุบอะ
เอาบาลอน อ่า โอเคป้องกันป้องกัน
ชุบชีวิตได้ถ้าเราตายอะไรอย่างนี้แล้วก็เมื่อครบ2 ล้านหัวใจนะครับผมทั้งสองคนเนี่ยเราสองคนจะแจกท่าน่ารักน่ารักนะครับผม 3ท่า
อ่า
ให้ทุกคนได้แคปเก็บไว้นะครับ
เอ้ย
แล้วก็อะไรอันสุดท้ายอะไรครับผม
อันสุดท้ายนะครบ5 ล้านหัวใจนะครับแอดมินจะปล่อย coin รอบที่2และทั้งสองคนจะต้องแข่งกันจีบอีกฝั่ง อ่า
คนละกี่ครั้ง
จีบ คนละ3ตับ
โอเค
เขียนด้วยนะว่าคนละ3 ตับ
คนละ 3ตับนะ
แบบผัดกันด้วยนะครับถ้าทำให้อีกฝ่ายเขินได้เนี่ยจะได้รับ1แต้มฝ่ายไหนแต้มเยอะกว่าจะเป็นผู้ชนะและผู้แพ้จะต้องโดนแกล้งเขียนหน้าด้วยลิปสติก ยังไว้ก่อนว่า เขียนท้ายรายการได้นะครับผมเขียนท้ายรายการได้
นี่เตรียมมาแล้วซึ่งมันเป็นของไลฟ์ครั้งที่แล้วก็คือของเจฟกับพี่ตูนนะครับผม
เตรียมไว้แล้ว โอเคโอเค อ่ะซึ่งวันนี้นะครับผมทุกคนก็น่าจะเห็นประกาศกันแล้วเนาะกันแล้วเนาะ
ก็แน่นอนคุณเป็นคนเกาหลีหรือเปล่า
มันคนเกาหลีอ๋อซอ
อ๋อแล้วซอ แนะนำเป็นน้องขายของภาษาเกาหลีดอ
อ๋อโอเค อย่าเลย วันนี้นะครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นประกาศกันแล้วเมื่อสักครู่ช่วงประมาณ1 ทุ่มนี้เองที่ตอนนี้นะครับ
ใช่ไหม
ใช่
pre-order
เลย ตอนนี้นะครับ Rookie Thailand นะครับมี Official Store แล้วครับใน Shopee นะครับ และสินค้าเซตแรกที่เปิดขายเนี่ยคืออะไรเอ่ย
เป็นตุ๊กตาครับจากซีรีส์เรื่องครั้งหนึ่งที่รัก Best Story นะครับผม 6ตัวนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถไปกด follow นะครับ เป็น account ของทาง Rookie Thailand นะครับ ทาง Shopee ได้เลย
ใช่ครับผม
ซึ่งเป็น account official เนาะ
ใช่
คือถ้าในอนาคตแบบมีสินค้าจะมาขายเนี่ย ก็จะลงใน account นั้นนะครับ
ใช่ครับผมเนี่ยเรียกกันว่า The Best Doll อ่ะเดี๋ยวไปหยิบตัวอย่างให้ดูแล้ววันนี้คุณลองอ่านดู
เอ้ยหยิบของผมมาด้วยนะ
ได้ได้ได้
ได้ ซึ่งนะครับผมตุ๊กตา Best Doll นะครับขนาด 20เซนติเมตรนะครับผมจากซีรีส์เรื่อง The Best Story มีด้วยกัน 6 ตัวนะครับ นี่จากตามรูปที่ขึ้นมาเลยครับมีของหยินนะครับบอนผมนะครับพี่วอพี่วินแล้วก็ของปรัชนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยตอนแรกจะเปิดพิวที่ 800 ใช่ไหมครับตอนนี้เหลือเพียง 690 บาทเท่านั้นนะครับผม
ไม่สั่งไม่ได้
ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนน่ะตอนที่แอบเห็นมาเมื่อกี้คือมีคนกดสั่งไปเยอะมาก
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้จริงก็อย่าลืมรีบกดสั่งกันนะครับ
นี่นะครับมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับผมเป็นอันนี้บีเวอร์
ของผมเอง
แล้วก็นี่ของผมนะครับผม
คือตรงนี้มันจะมี texture แบบว่าตรงนี้เห็นไหมฮะตรงแก้มผมจะมีเป็นแบบแก้ม
มันไม่เห็น
โอเค
อยู่นี่
เอาไป แก้มจะเป็นแก้มแดงๆนะน่ารักแล้วก็อันนี้จะเป็นเป็นชื่อจริงกับนามสกุลของผมเนี่ยเป็นชื่อจริง ๆ เลยนะครับผม
ใช่
แล้วก็อันนี้เป็นเสื้อผ้าปะเสื้อผ้าน่าจะ
เสื้อผ้าถอดได้
ถอดได้นะครับ
ถอดได้ด้วย นี่
เฮ้ยมีกางเกงในด้วยอ่ะอ๋อเราเล่นเราเล่น
ไม่มี อุ้ย
เฮ้ยไอ้ปัด
อะไรอ่ะ
แล้วก็อันนี้จะเป็น
อ๋อรองเท้าหลุดรองเท้าหลุดรองเท้าน้องหลุด
อ๋อมันอ๋อ
ถอดได้หมดเลย
อันนี้คือมันถอดรองเท้าได้ด้วยนะ
ใช่ และนี่นะครับเป็นตุ๊กตาผมอ่ะหมดแหวกหมด airtime กูละตุ๊กตาผมนะครับ ก็ตาแดงๆนะครับผมสงสัยตอนที่วาดน่าจะแบบนอนน้อยไปหน่อย <laughs> และนี่นะครับเป็นชื่อนะครับ อิทธิชัยเจริญนะครับ พอดีนามสกุลยาวไปหน่อย <laughs> นะครับผมก็ใครสนใจนะครับผมสามารถไปสั่งไอตัวตุ๊กตา The Best Doll นะครับ ในหน้า LINE Official ของ Rookie Store เลย Rookie Thailand Store เลยนะครับผมอย่าลืมกด follow กันไว้ด้วยนะเผื่อถ้าเกิดแบบมีสินค้าอะไรเพิ่มเติมนะครับผม
ครับผม
เรียกได้ว่าจะติดตามได้ทางนี้เลย
ครับผมโดยสั่งซื้อได้ที่ shopee.co.th นะครับ /rookiethailand นะครับผมตั้งแต่วันนี้จนกว่าสินค้าจะหมดนะครับผมย้ำอีกครั้งนึงว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดจริงๆนะฮะ
จำกัดมากจำกัดจริง
ซึ่ง เริ่มสั่งได้ตั้งแต่วันนี้นะครับผมจนถึงวันที่2 พฤศจิกายน
ใช่